ก็ต้องเปิดด้วยตัวของ
ของพระเอกก่อน
อืม
เฮ้ยพระเอกเบิร์ดไม่ใช่เหรอ
เอ้าเบิร์ดเป็นพระเอกเหรอเอ้าไม่รู้ไม่รู้
พระเอกร่วม
เออพระเอกร่วม
อันนี้อันนี้เรียกว่าเป็นตัวมาสคอต
พระเอก
ใช่ใช่ใช่
เออเหมือนมีแช็กกี้กับสกูบี้ดูอ่ะเอ็กนี่เป็นสกูบี้ดู
อ่า โห ท้อว่ะ
นี่นะบิดบิดก็จะเหมือนไอ้นี่นะไซโคนแต่
นี่อันนี้ให้ดู
ใช
ว่า
่
เล่นของหมุนขวาแล้ว
อ๋อ <coughs> วิธีการแยกส่วนชิ้นบนก็คือต้องเอาบิดขึ้นมาไขอย่างนี้เหรอ
อาจจะอาจจะ
มันเหมือนมันเหมือนก็คือใช้บิดล็อกกันแหละคือเหมือนกับว่าอันนี้ไอไอสองชิ้นเนี้ยมันประกบเข้าไปเฉยแล้วพอใส่บิดชิปปุ๊บก็เหมือนแบบล็อกขั้นแรกแล้วก็เอาบิดอะเสียบเข้าไปอีกทีก็คือเป็นเหมือนแบบประกบเหมือนแฮมเบอร์เกอร์
อืม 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 อา
อื่ ม
คิดว่านะคิดว่านะจากที่เขาแบบเมื่อกี้
นี่คือ wave แรกของซี เอ็กซ์ สามตัวนี้
ชื่ออะไรบ้างอะ
เอ่อ Dran Brave
ดานอะไร
Dran Brave วิสาดอาร์คเพอร์ซิอุส
อะไรวิสา
เพอร์ซิวอะไร
เพอร์ซิอุสอะไรไม่รู้
อะไรไม่รู้เดี๋ยว
เออ
เออเฮ้ยนี่ไงนี่ไง
รู้แค่ว่าเบอร์ซิอุส
นี่ไง เอามา
อ่านี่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 
ผสม ผสม ชิ้นส่วนกันแล้ว
อ่า
โทษฮะติดอ่าง
<laughs> โหแต่มัน
อุ้ยแต่สวยนะ
เออสวยนะ
มันดูนี่นะพี่มันดูแบบหนาแบบ
เออ
เอาเรื่องเอาราวมากเลยอะ
ตอนแรกเคย